หนูน้อย3 ขวบไร้เดียงสากอดศพแม่อยู่ในบ้านตามลำพังนาน3 วันเพราะคิดว่าแม่หลับญาติยืนยันแม่มีประวัติป่วยเป็นลมชักช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ โรงพยาบาลตำรวจเผยสถิติสยองแต่ละเดือนรับซ่อมอวัยวะเพศชายจากการฉีดสารเพิ่มขนาดอวัยวะเพศ 30-40 รายแพทย์เตือนตัดทิ้งแล้วยังเสี่ยงเป็นมะเร็ง โตโยต้าเรียกคืนรถครั้งมโหฬาร 2.77 ล้านคันจากปัญหาปั๊มน้ำระบบพวงมาลัยหลังผู้ใช้ร้องเรียนกว่า 400 ราย เคี่ยวข่าวให้ข้นคนข่าวให้เข้มในข่าวข้นคนเนชั่น
10 วิครับ สี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะครับคือมันพุธกลางสัปดาห์วันนี้ก็มี
ครับ
ฟุตซอลนะครับเวิลด์คัพบ้านเราเป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับแข่งขันกัน
ใช่ครับ
4 คู่นะฮะซึ่งก็ผ่านไปแล้วนะครับ3 คู่
ใช่
ตอนนี้ก็เหลือคู่หนึ่งที่กำลังแข่งกันอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งก็จะรายงานผลให้ทราบนะคุณธีระก็แอบดูมาตลอดเลย อันนี้ไม่ได้ดูไม่ได้เตรียมข่าวเกิดอะไรเลยดูแต่บอล
เตรียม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 
ตอนนี้คู่สเปนเท่าไหร่
ตอนนี้คู่สเปนกับรัสเซียนะฮะ 2-1
2-1
สเปนนำ 2-1
นะฮะอันนี้เป็นคู่อริกันแต่เดิมเลยนะเพราะเคยแข่ง
นี่
ทางยุโรปมาชิงแชมป์ยุโรปเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตอนนั้นก็คู่นี้เจอกันแล้วก็
ครับ
สเปนชนะต่อเวลามั้งนะฮะ ชนะเสมอในเวลานะฮะ
อืม
แล้วก็ต่อเวลาชนะไปนะครับนี่มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสเปนนำอยู่ 2-1 นะฮะ
ใช่ฮะ
นี่นะครับส่วน3คู่ที่ผ่านไป สนุกมากๆสนุกมากๆนะฮะโดยเฉพาะคู่บิ๊กแมตช์นะครับอาร์เจนตินาพบกับบราซิลนะครับ
อืม
ซึ่งบราซิลนั้นก็เป็นแชมป์4สมัย
ใช่
นะครับแล้วก็อาร์เจนตินานั้นฟอร์มดีมากนะครับนำไปก่อนนะครับ 2-0 ก่อนที่จะถูกบราซิลนั้นตามมาแล้วก็ตีเสมอได้ 2-2 นะครับ
อืม
และคนที่ยิงประตูตีเสมอก็คือฟันเก่านะฮะ
ครับ
คือราชาลูกหนังฟุตซอลของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ต่อเวลาก็จะครึ่งละ 5 นาทีเท่านั้น
ใช่
แล้วบราซิลก็ยิงประตูชัยได้นะครับยิงลูกที่ 3 ได้นะฮะ นี่นะครับ
ลูกที่3ในครึ่งแรกของการต่อเวลา
ใช่
จากฟันเกาเหมือนกัน
ฟันเก่านะฮะ
โอ้โหคนนี้
แล้วก็โคลัมเบียนะครับชนะยูเครน 3-1 โคลัมเบียนี่เป็นม้ามืดตัวจริงเลยนะฮะไม่น่าเชื่อฮะ
อืม
นี่นะครับและเข้าใจว่าคู่นี้เจอกันนะ
ใช่
บราซิลเจอกับโคลอมเบีย
บราซิลเจอโคลอมเบียนะฮะ
อีกคู่หนึ่งนะครับก็โอ้โหสนุกมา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 กนี่ฮะโปรตุเกสเจอกับ อิตาลี
อิตาลี
นะครับแล้วโปรตุเกสเริ่มมาโปรตุเกสเนี่ยอันดับ5ของ โลก
อืม
นะฮะอิตาลีนั้นอันดับ3แต่ก็ถือว่าเกรดระดับเดียวกัน
ครับ อืม
พอเริ่มเกมมาได้เนี่ยนะครับโปรตุเกสนำไปก่อนเลย 3-0 นะฮะท่านผู้ชมฮะ 3-0 อย่างรวดเร็วนะครับเพียงแค่ 1-0 เนี่ยแค่นาทีกว่าๆก็นำ 1-0 แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็คล้ายกับคู่ของบราซิลกับอาร์เจนตินาก็คือว่า คือทีมที่ถูกนำเนี่ยค่อยๆตามมาและตีเสมอได้นะแล้วพอต่อเวลาทีมที่ตามมาตามมาตีเสมอได้นั้นพลิกกลับมาชนะ
อืม ใช่ครับ
ก็คืออิตาลีตามตีเสมอ 3-3 แล้วก็ยิงประตูที่ 4 ได้ชนะได้
อือหือ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะ
โปรตุเกสนำก่อน 3-0 นะ
3-0 เลยฮะ
ใครจะเชื่อ
คู่นี้อีกแบบหนึ่งเลยนะฮะอีกลีลาหนึ่งเลยอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะยุโรปเจอยุโรปส่วนอาร์เจนตินากับบราซิลก็เป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะฮะ
อืม ครับ
นี่ฮะ
นี่
ก็เลย
อิตาลีก็จะเข้าไปเจอผู้ชนะระหว่างสเปนกับรัสเซีย
ครับ
ครับ
โอ้โหเจอใครก็น่าดูนะฮะคู่นี้
ครับ บราซิลก็เจอกับโคลัมเบีย
ใช่
ในรอบรองชนะเลิศนะครับ
ใช่ฮะนี่นะฮะเดี๋ยวก็จะรายงานผลให้ทราบส่วนการติดแท็กวันนี้ติดแท็กเรื่อง ทีละ
อะไร เพิ่
ติดแท็กเรื่องเพิ่มขนาดเพศชาย
มขนาด
อวัยวะเพศ
เพศชายอ่ะ เพิ่มขนาดเพศชาย
ก็
อืม
นี่ไปบอกให้เขาติดแท็กเรื่องนี้ใช่ไหมเนี่ย
ผมจะไม่บอกอะไรผมไม่ได้บอก
ใครไปบอกเนี่ยทีละหรือว่าคุณบรรจงเนี่ย
ผมไม่ได้บอก
ฮะ
ทีมงานเขาอาจจะเห็นว่าเราผู้ชาย3คนก็น่าจะติดแท็กเรื่องนี้
แล้วผมไปไม่ถูกแล้วผมไม่รู้เรื่องเลยนะ
เรื่องเพิ่มขนาดไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ไม่วัน
ไม่รู้เลยเหรอ
ก็เรื่องฉีดอะไรน้ำมันมะกอกอะไรใช่ไหมล่ะเมื่อวันก่อนใช่ไหม
นี้ที่โรงพยาบาลตำรวจเขามีแถลงข่าวเรื่องนี้ไง
อ๋อเหรอ
อ๋อเขาว่าไง
คุณบรรจง คุณบรรจงว่าไป
แพทย์ใหญ่ที่โรงพยาบาลตำรวจวันนี้เนี่ยฮะพลตำรวจโทจงเจตอาเจนพงศ์เนี่ยนะครับก็ตั้งทีมแถลงข่าวเลยบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
ที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยได้มีการตั้งทีมเฉพาะกิจที่มา ดูแลให้คำปรึกษานะครับ เรื่องของปัญหาจากการที่ผู้ชายนั้นไปฉีดเพิ่มขนาดอวัยวะเพศแล้วก็เกิดปัญหา ทำให้อวัยวะเพศนั้นมีปัญหาเนี่ยเพราะว่าข้อมูลสถิติของคนไข้ที่มารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับเดือนหนึ่ง 30-40 ราย
เฮ้ย
ต่อเดือนนะฮะ
เดือนนึงเหรอ
เดือนหนึ่งแล้วช่วงอายุที่พบมากที่สุดเนี่ยก็คือช่วงวัยรุ่น โดยเฉพาะเด็กที่อายุน้อยที่สุดที่เข้ารับการรักษาเนี่ยอายุ 18 ปี
โอ้โห
ส่วนใหญ่ก็ คือฉีดแล้วก็มีอาการผิดปกตินะครับ
เด็กน้อยเอ้ย
ไปฉีดเสร็จปุ๊บเกิดพังผืดหนาขึ้นมาพอพังผืดหนาปั๊บทำความสะอาดยากปล่อยไปสักระยะหนึ่งปรากฏเกิดเนื้องอกที่ปลายอวัยวะเพศ บางรายที่อาการหนักนะฮะ ก็คือ ต้องมีการตัดอวัยวะเพศทิ้ง
อืม
เพราะว่ามันรักษาไม่ไหวแล้ว
มันเน่าอ่ะ
อืม
มันเน่า แล้วก็ทางคุณหมอเองบอกว่ามันมี2อย่างอย่างหนึ่งก็คือไปฉีดแล้วก็อวัยวะเพศมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของมะเร็งองคชาต
ครับ
มะเร็งที่องคชาตเนี่ยมันเกิดจากอวัยวะเพศเนี่ยสกปรกทำความสะอาดไม่ดีติดเชื้อลุกลามกลายเป็นมะเร็งก็มารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจก็มีนะครับ
อืม
นั้นเรื่องนี้เนี่ยนะฮะทางโรงพยาบาลตำรวจเองก็บอกนะครับว่า ความเข้าใจของคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เข้าใจผิดกันเยอะเหมือนกันนะฮะ ว่าพอฉีดแล้วเนี่ยมันจะทำให้อวัยวะเพศเนี่ยใช้งานได้ดีขึ้นใหญ่ขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยข้อเสียมีมากกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยบางคนไปฉีดกับ
อืม
ใช้น้ำมันมะกอกเนี่ยฉีดเข้าไปใช้ซิลิโคนเนี่ยฉีดเข้าไป
อืม
นะฮะ แล้ว เรื่องของความรู้ก็เหมือนกันนะครับ อย่างอุปกรณ์บางอย่างนะฮะ เช่นเครื่องปั๊มสุญญากาศแล้วก็ยาไวอาก้าเนี่ยบางคนก็เข้าใจผิดว่าจะทำให้อวัยวะเพศเนี่ยใหญ่ขึ้นจริงๆแล้วไม่ใช่คุณหมอบอกว่า มันทำให้อวัยวะเพศเนี่ยแข็งตัวใช้สำหรับคนที่อวัยวะเพศไม่มีแรง
อืมอืม
ใช้เพื่อการแข็งตัวเท่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดใช้ผิดวิธีเนี่ยก็มีปัญหาเช่นเดียวกันยกตัวอย่าง
ใช่ครับเพศไม่มีแรง
ยาไวอาก้าเนี่ยรับประทานไปมากเนี่ยผลเสียก็คือว่าจะทำให้อวัยวะเพศนั้นแข็งตัวจนไม่ยอมลง พอแข็งตัวแล้วไม่ลงเนี่ยเลือดก็ไหลเวียนไม่สะดวกที่สุดแล้วอวัยวะเพศเน่าฮะต้องมารักษาด้วยการผ่าตัด
โอ้ แข็งนานเกิน
นานเกิน
อืม
เนี่ยฮะ
ก็คือ ก็เพิ่งรู้นะเพราะคุณหมอบอกว่ามีฉีดให้สำหรับเพิ่มขนาดอวัยวะเพศเหมือนกันแต่ว่า
ครับ
น้อยมาก
น้อยมาก
ส่วนใหญ่ฉีดเนี่ยก็คือต้องได้รับคำยินยอมจากแพทยสภาก่อนนะฮะ
ครับ
แล้วสารที่ฉีดย้ำนะฮะสารที่ฉีดไม่ใช่ที่ท่านเห็นนี่นะฮะไม่ใช่น้ำมันมะกอก ไม่ใช่นะฮะ
อืม
ไม่ใช่น้ำมันมะกอกไม่ใช่ซิลิโคนนะครับ แล้วก็จะฉีดให้เฉพาะผู้ที่ มีปัญหาเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเท่านั้น
ครับ
นะฮะคือก็คงจะแบบคือ องคชาตนี่เล็กจริงๆ
อื
นะแล้วก็มีปัญหาเสื่อมอีก
ม อืมอืม
หมอก็จะฉีดให้
อืม
นะฮะแต่ว่าคุณหมอก็ย้ำนะย้ำว่า น้อยมาก
ครับ
นะฮะคือวงการแพทย์เนี่ยไม่ค่อยใช้วิธีนี้
เออ
นะครับฉะนั้นเนี่ยอย่าไปทำนะเพราะตัวเลขเดือนหนึ่ง30-40 รายเนี่ยนะโอ้โห
เยอะนะฮะ
เยอะมากๆนะฮะ
ครับ
ฉีดไปมีแต่ปัญหาฮะฉีดไปมีแต่เสียกับเสียแน่นอน
ใช่
อืม
โอ้โห
แล้วส่วนมากที่ฉีดนะก็จะไปคลินิกเถื่อนหรือไม่ก็ฉีดเอง
อืม
นี่ นะฮะ
โอ้โหเสียวไส้นะ
ใช่เดี๋ยวนี้มันมีอีกวิธีหนึ่งนะ
คือ
ไหมละลาย
ไหมละลายเป็นไง
เอาแขนมา
เฮ้ยตกใจเลย
ไม่ใช่ลองดู
ตกใจเลยอ่ะ
นี่สมมุตินี่เป็นอวัยวะเพศ
สม
สมมติ
มติ
แขนเสื้อนี่เป็นหนังหุ้ม
หนังหุ้ม
เขาก็จะเอาไหมละลายเนี่ย ถัก
ไหมใช่ไหมเป็นไหมเลยฮะ
ไหมที่มันละลายได้อะ
เออ
ถักเป็นเสื้อ
ไหมแล้วเป็นเสื้อเหรอ
แล้วก็กรีด หนังออกฟืบ
แล้ว
แล้วแบะหนังออกมาแล้วก็เอาไหมละลายเนี่ยสอดเข้าไปรอบๆแล้วก็เย็บหนังให้ติดกัน
เอาหนังกลับมาหุ้มไหมละลายอีกทีหนึ่ง
หนัง กับหุ้มไหมเหมือนกันฉะนั้นไหมละลายเนี่ยมันจะอยู่ข้างใน
เออ
แล้วหนังหุ้มอยู่ข้างนอก
แล้ว
พอใส่ไหมละลายเข้าไปแล้วหนังหุ้มปิดเหมือนเดิมอวัยวะเพศมันก็จะดูใหญ่
อืม
นี่นึกออกยัง
อ๋อใหญ่เพราะไอ้ความหนาของไหม
ความหนาของไหมละลายแต่ตอนนี
แล้วมันจะละลายไหม้
คนจะเข้าใจผิดว่าพอไหมละลายไปแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นแผลเป็นอยู่ข้างใน
เออ
และแผลเป็นนั้นก็คือเนื้ออย่างหนึ่ง
ครับ
อวัยวะเพศมันก็จะใหญ่
เออ
แต่จริงแล้วมันเป็นความเชื่อที่ผิด
อืม
เพราะพอทิ้งไว้นานๆปีกว่า2ปี3ปีไหมมันละลายหมดมันก็กลับมาเท่าเดิม
อืม
แต่นี่เป็นวิธีที่เขาเริ่มมาใช้
แล้วมัน2-3 ปีใช่เหรอ
ก็ไม่รู้ว่าไหมมันปีกว่า2ปีอะประมาณเนี้ยพอละลายไปเสร็จแล้วเนี่ยอวัยวะเพศก็กลับมาเท่าเดิมแต่มันเป็นความเชื่อที่ผิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวพอมันละลายแล้วเนี่ยข้างในมันจะเป็นแผลเป็นแผลเป็นก็คล้ายๆกับเนื้อใช่ไหม
ถึงเหรอ เออ
แล้วมันก็จะใหญ่ขึ้นไปเอง
โอ้ นี่เพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ย
นี่เป็นวิธีการหนึ่งนะ
ใช่
แล้วตอนที่กรีดไอ้หนังมันไม่โอ้โห กว่า คือตอนที่กรีดปุ๊บเนี่ยก็ต้องพักให้มันหายใช่ไหมมันก็เป็นบาดแผล
ใช่
โอ้โหช่วงนั้นก็ต้องพักรบ
ใช่ พักลบพักลบ
โอ้
พักลบ
ยเจ็บแย่เลย
เนี่ย
แล้วก็มีอีกวิธี
ลำ
มีอีกเหรอ
มีวิธีนึงนะ
มีอีกเหรอฮะ
ที่ดีขึ้นไปอีก
ทำไมรู้เรื่องดีจังเลย
ผมถามหมอมา
ไม่ได้ไง
แสดงว่าสนใจแล้วเนี่ย
ตัดเนื้อเยื่อบางส่วน
ครับ
ไปโปะตรงนั้น เช่นตัดเนื้อเยื่อที่แขน
เออ
แล้วก็ไปโปะตรงอวัยวะเพศ
องคชาตไปโปะเลย
องคชาต ไปโปะไปเย็บไปต่อเส้นเลือดต่อเส้นประสาทอะไรพวกนี้
โอ้โห
แล้วทำให้อวัยวะเพศมันหนาขึ้นแต่วิธีการนี้ก็ต้องลุ้นอีกอยู่ดีว่าพวกเส้นเลือดเส้นประสาทเนี่ยมันจะสามารถเข้ากันได้ไหม
อืม มันจะต่อกันได้ไหม
นี่ แล้วหมอเขาบอกนะว่าถ้าให้เลือกทำเนี่ย ทำใหญ่ ง่ายกว่าทำยาว
อืม
ทำยาวยากกว่า
ทำอ้วนใช่ไหม
ทำอ้วน
ทำอ้วนมากกว่าง่ายกว่าทำสูง
ใช่ทำอ้วนง่ายกว่าทำสูง ทำสูงยาก
มันทำไม่ได้แล้วฮะจริงๆมันทำไม่ได้แล้ว
แต่ทั้งหมดเนี่ยนะหมอเขาบอกนะว่าคุณจะจ่ายเงินแพงเท่าไหร่วิธีการดีที่สุดแค่ไหนเนี่ยนะ
ครับ
สุดท้ายมันคือการวัดดวง
อืม
มีผลข้างเคียง
มีผลข้างเคียงแน่
อย่าไปเสี่ยงนะฮะ
นะฮะ
เชื่อผมอย่าไปเสี่ยง อย่าไปเสี่ยงแม้ว่าจะประสบผลสำเร็จ สักผมว่านะสมมติสัก 70% ซึ่งจริงคงไม่ถึงอ่ะ ก็อย่าไปเสี่ยง
อืม
เพราะไอ้ของแบบนี้มัน ไม่มีอะไรนะมันแบบเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันแบบใช่ไหมมันไม่เหมือนนิ้วเนี่ย
มัน เออ มันจะเสียใจไปตลอดชีวิตเลย
ลองดูเว้ยลองดูเว้ยไอ้นิ้วนี้เสียไม่เป็นไรเดี๋ยวมีอีกยังเขียนหนังสือได้
อีก9นิ้ว
มันนี่มันแบบโอ้โหถ้าเสียไปปุ๊บ
เสียแล้วเสียเลย
เสียแล้วเสียแล้ว
โอ้โห แล้วเนี่ยดูดิเด็กอายุ18เนี่ยไปทำเนี่ย
อืม
แล้วหนูเอ้ยอีกกี่สิบปีหนูจะอยู่ยังไงเนี่ย โอ้ตายแล้ว
นี่
อ่ะ
วันนี้เราเลยติดแท็กเรื่องนี้
ครับ
ว่าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับคนที่เพียรพยายามเหลือเกินกับการจะไปเพิ่มขนาดอวัยวะเพศ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่ะโอเค นะฮะตอนนี้รู้สึกสเปนจะนำไปแล้วใช่ไหม
3-1
3-1เราพักกันสักครู่
ครับ
เดี๋ยวกลับมาครับเชิญครับ